เรามาทำความรู้จักตราสัญลักษณ์มาตรฐาน HA หรือเครื่องหมายการรับรองกระบวนการคุณภาพมาตรฐาน HA เครื่องหมายถูก สีส้ม 5 แฉกสื่อถึงการที่โรงพยาบาลแสดงให้เห็นได้ว่า 1. มีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการอย่างมีคุณภาพ โดยเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง 2. มีทรัพยากรเพียงพอและบริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ 3. มีระบบการป้องกันความเสี่ยง การพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และธำรงไว้ซึ่งคุณภาพที่พัฒนาได้ 4. มีการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วย ควบคู่ไปกับการกำกับดูแลผู้ประกอบการ 5. มีกระบวนการทำงานและการดูแลผู้ป่วย ซึ่งเน้นการนำมาตรฐานวิชาชีพ และความรู้ที่ทันสมัย เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจสังคม มาตอบสนองความต้องการที่จำเป็นของผู้ป่วย 6. เครื่องหมายกากบาทสีน้ำเงินที่กำลังเปิดออก สื่อถึงโรงพยาบาลเปิดโอกาสให้กัลยาณมิตรเข้าไปเยี่ยมสำรวจ เชื่อมั่นสถานพยาบาล มองหาเครื่องหมายการรับรองกระบวนการคุณภาพ มาตรฐาน HA โรงพยาบาล HA โรงพยาบาลคุณภาพ